สวัสดีครับคุณน้อง
สวัสดีค่ะ เตยค่ะเตย
จากช่องข่าวเด่นข่าวด่วนข่าวดังอุ้ยจำช่องตัวเองไม่ได้อีกนะ
ค่ะ <laughs> ใช่
<laughs> น้องเตยขายอะไรเนี่ย
ค่ะ วันนี้ก็มีเนี่ยค่ะ ร้านร้านค้าของเตยนะคะนี่
อ่า เตยขายอะไร
มีเสื้อยืด
เสื้อยืด
เสื้อยืดกกอกใช่
กกกอกนี่นี่ดูดูดู
กกอก ใช่ดูนะ
บ้านกกกอกนะฮะ
บ้านกกอกยินดีต้อนรับกกอกดงหลวงอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารค่ะ
อืม ตัวเท่าไหร่
ข้างหลังเป็นถ้ำผาแอกนะ
เอาข้างหลังเป็นถ้ำผาแอกอ้าว
นะใช่ สกรีนหน้าหลัง
ตัวเท่าไหร่เนี่ย
ตัวละสองร้อยบาทค่ะ
สองร้อยบาท
แต่ถ้าซื้อหลายตัวเรามีโปรลด
มีลดด้วยถ้าซื้อหลายตัว
ใช่ใช่ แล้วมีโปรลด
มีมีอะไรเสนอเสนออีกบ้างอะ
ใช่ อันนี้เป็น <coughs> ผ้าคลุมคลาม
ผ้าคลุม
ผ้าคลุมคลามออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์เราไม่ย้อมสารเคมี
อืม อ๋อไม่ยอมอืม
ใช่ค่ะใช่ อันนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณผืนละสามร้อยห้าสิบไม่รวมส่ง
อืม
แต่ว่าถ้าสั่งหลายผืนเราก็มีโปรให้อีก
ครับ
อันนี้เป็นผ้าคลุมธรรมดา
อืม
จะกันหนาวแล้วค่ะ แนะนำเลยเนี่ยร้อยห้าสิบราคาย่อมเยา
อืม
ไม่แพง เป็นแฟชั่นหลากหลายสไตล์ หลากหลายแนว หลายแบบหลายลาย ถ้าลูกค้าสนใจ
นี่หลายแบบหลายลายนี่เข้ามาดูข้างในดีกว่า
ใช่ค่ะเนี่ยเห็นนะคะ นี่
อ่ะเตยเข้าไปข้างในเลยเนี่ย
ค่ะได้
เออแบบนี้สวยผ้าสวย
ใช่ใช่
<laughs> เนี่ยเนี่ยเออมุมนี้สวย
นี่เป็นเสื้อ
อันนี้เป็นเสื้อ
ใช่ เป็นเสื้อภูไทย
ตัวเท่าไหร่อ่ะ
ตัวนี้สองเอ่อสามร้อยบาทค่ะ
สามร้อยบาท
ใช่ค่ะตัวนี้
ถ้าซื้อหลายตัวลดราคา
ลดราคาใช่
นี่นี่เข้ามาดูในร้านของน้องเตยกันนะครับ
ใช่นี่ ก็มีหลายแบบ นี่ นี่ก็เป็นกางเกง กางเกงผ้าขาวม้าตัดเย็บสำเร็จ
กางเกงผ้าขาวม้า
ใช่ค่ะ
อุ้ยน่าใส่ตกปลาเนาะ
ใช่ ก็ใส่อยู่บ้านค่ะใส่อยู่บ้าน
<laughs> ใส่อยู่บ้านสบายชิวๆเลย
ใช่ค่ะ
เอ๊ะแล้วถ้าลูกค้าเขาบอกว่าเฮ้ยไปดูช่องของข่าวด่วนข่าวดังบอกว่าเอ๊ะแล้วเราจะไปซื้อยังไงเราไม่ได้ไปกกอกมีสั่งซื้อทางไปทางทางทางออนไลน์ได้ปะ
เรามีไอ ดี เรามี ไอ ดี ไลน์
บอกเลยโฆษณา
ได้ เดี๋ยวโชว์เบอร์ให้แต่แป๊บหนึ่ง
เออเดี๋ยวโชว์เบอร์มามา
เรามีเบอร์ นี่ ไอ ดี ไลน์ของเรา นี่ค่ะ
นี่ครับถ้าใครสนใจสั่งผ้าเสื้อผ้าพันคอชุดกันหนาวเสื้อกันหนาวนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
ติดต่อน้องเตยได้ที่เบอร์นี้ศูนย์
เบอร์นี้เลย
เก้าหนึ่งเจ็ดแปดหกศูนย์ศูนย์สี่แปดเบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ส่งไลน์มาส่งข้อความมาถึงน้องเตยได้แล้วก็เดี๋ยวน้องเตยก็จะจัดส่งให้ถึงที่เลยนะครับขอบคุณครับน้องเตยบ๊ายบาย
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย